อยู่คงไม่พ้นเยอรมันเป็นหนึ่งในนั้นนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้น้ำมาเล่าถึงประเทศเยอรมันอีกครั้งนะคะสำหรับคนที่อยากจะมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่นะคะ อยากแต่งงานกับคนเยอรมันนะคะ เป็นประเทศที่ใฝ่ฝันนะคะ แล้วก็เรียนฟรีนะคะ มันเป็น Grundgesetz ค่ะ ที่คนที่อยู่ที่นี่นะคะ ก็คือแบบเหมือนมีสิทธิ์ที่จะได้เรียนอะเนาะเด็กที่เกิดที่นี่มีสิทธิ์ที่จะได้เรียนฟรีจนกระทั่งปริญญาตรีนะคะ ปริญญาโทอ่ะแฟนน้ำบอกให้น้ำเรียนอยู่นะคะ ด้วยความที่เราอายุเยอะแล้วเนาะเราก็ไม่อยากจะเรียนนะคะ แล้วนั่นคือโอกาสสำหรับคนที่อพยพนะคะหนีสงครามมาจะเห็นได้ว่า คนที่อพยพมาอยู่ในประเทศเยอรมันเนื่องจากสงคราม ประเทศเขาที่แบบไม่เป็นสุขเนาะ พวกเนี้ยเขาจะหนีเข้ามานะคะ เขาก็จะเข้ามาแล้วเขาก็จะเรียนเลยนะคะ อย่างเพื่อนน้ำอะเป็นคนสโลวาเกียนะคะ เขาก็จะมาเรียนนะคะทุกคน แล้วทีเนี้ยก็เรียนแบบน่าจะหลายปีนะ หลายปีเหมือนกันนะคะ น้ำก็จำไม่ได้ คือเขาพูดมาแล้วน้ำก็จำไม่ได้ว่าเขามาอยู่กี่ปีแล้วนะคะ แต่เขาเรียนแล้วเขาเพิ่งทำงานได้ประมาณปีกว่าๆเองทุกคน แล้วเขาเป็นแบบเหมือนทำงานเกี่ยวกับ officer แล้วก็แบบเป็นตำรวจอย่างเงี้ยทุกคน เสร็จแล้วนะคะก็คือเขาอะต้องเรียนหมดเลยนะ ส่วนสำหรับน้ำอะไม่สะดวกจริงๆ เพราะว่าเขาอะต้องไปเรียนเรื่องของวัฒนธรรม Grundgesetz กฎหมายนะคะ อะไรที่มันเป็นข้อโต้แย้งอย่างนี้นะคะ เขาก็จะต้องไปเรียนซึ่งแบบมันเยอะแยะมากมาย ซึ่งเวลาเมื่อวันก่อนนะคะ อาทิตย์ที่แล้วอะน้ำไปคุยกับเขาน้ำยังรู้สึกว่าโอ้โหมันเยอะมากเลย Ich kann nicht lernen It's so viel für mich นะคะ ก็คือแบบมันเยอะมากจนฉันไม่สามารถไปเรียนได้ทุกคนนะคะ มันเยอะจริงๆ แล้วก็ภาษาเยอรมันน่ะมันก็ต้องแบบ deep ลงไปอะทุกคนถ้าเกิดสมมุติว่าเราอะไปเรียนอะไรสักอย่างใช่ไหมมันก็จะเป็นเนื้อหาเนื้อเรื่องเข้ามาอย่างเงี้ยซึ่งมันค่อนข้างที่จะยากแล้วก็ต้องใช้ความพยายามอย่างสูง อย่างคนไทยส่วนมากนะคะที่มาเรียนเนี่ยที่มาอยู่เยอรมันนะคะ นอกจากเอกสารที่เยอะแยะแล้วเราก็ต้องเรียน A1 นะคะ ใครที่จะแต่งงานนะคะ ต้องเรียน A1 จากที่ไทยมาก่อนเนาะเสร็จแล้วก็เตรียมเอกสารนะคะ เตรียมเอกสารการแต่งงาน เตรียมกับเอกสารการทำวีซ่าเพื่อที่จะแต่งงานนะคะ ถามว่าแต่งงานที่ไหนดีนะคะ ที่ไทยหรือที่เยอรมันนะคะ ที่ไทยอาจจะง่ายแต่ที่เยอรมันน่ะก็ดีที่เราจะได้สวัสดิการหรือเราได้สิทธิ์เช่นเดียวกับคน Deutsch นะคะ ตามกฎหมาย Deutsch นะคะ เราแต่งงานที่ไหนเราก็จะได้สิทธิ์ตามกฎหมายประเทศนั้นๆนะคะทุกคน นะแต่ว่าถ้าสมมุติเราแต่งงานที่ดอยแล้วเราเอาเอกสารไปที่ไทยนะคะไปแสดงว่าคนนี้เป็นสามีของเราแล้วเราแต่งงานแล้วนะคะเราสามารถเอาไปแจ้งที่อำเภอเปลี่ยนแปลงสถานะได้เมื่อเราเปลี่ยนแปลงสถานะนะคะถ้าเกิดอะไรขึ้นเราไม่ได้ทำแบบเรียกว่า พินัยกรรมอย่างเงี้ยนะคะเขาก็จะเรียกทายาทมานะคะลำดับที่1ที่2ที่3แต่ว่าสามีเราอ่ะอาจจะไม่ได้สมบัติ <laughs> นะคะทั้งหมดของเราซึ่ง เขาไม่ได้ถือสัญชาติไทยเนาะถ้าเกิดว่าคนที่จะถือสัญชาติคนที่จะถือทรัพย์สินของเราได้นะคะ อย่างของน้ำอ่ะถ้าสมมุติว่าน้ำอ่ะสละสัญชาติใช่ไหมคะทุกคน น้ำอ่ะก็คือไม่สามารถ เก็บทรัพย์สินที่ไทยได้เรื่องของ ที่ดินอะไรเงี้ยค่ะทุกคนก็ต้องระวังสำหรับคนไทยที่มาอยู่ในเยอรมันนะคะทุกคนเราสามารถถือได้2สัญชาติถามว่า <laughs> น้ำอ่ะใช้เวลาระยะเวลานานในการเรียนไหมคะก็ค่อนข้างที่จะนานนะคะเริ่มแรกเดิมทีเลยอ่ะตอนที่น้ำแต่งงานมาเนาะ น้ำก็จะ ยังไม่เรียนค่ะทุกคนยังไม่เรียนนั่นเป็นข้อที่แบบผิดพลาดมากเลยนะคะถ้าเกิดเรามาใหม่ๆนะคะเราสมควรที่จะเรียนอย่างน้อยก็เรียนใบขับขี่นะคะเพราะว่าเราสามารถขับในเยอรมันได้6เดือนแต่เราต้องทำประกันกับ ACDC นะคะหรือว่า ทำแบบยังไงอะเรียกว่า แปลใบขับขี่ของเรานะคะให้มันเป็นภาษาดอยช์นะคะก็ประมาณ 70-80 นะคะเมื่อ8ปีที่แล้วเนาะ <laughs> น้ำก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้เท่าไหร่นะคะทุกคนเราก็ใช้เวลาตรงนั้นอะหัดขับรถในเยอรมันแต่ว่าถ้าเราขับได้นะคะแต่แนะนำให้ไปขับในชนบทเนาะถ้าเกิดว่า เราขับได้แล้วเราสามารถลงมาเรียนภาษาเยอรมัน มาเรียนใบขับขี่ที่เยอรมันค่ะทุกคนแล้วถามว่าบางท่านน่ะไม่กล้าขับจริงๆแล้วเยอรมันน่ะการขับรถอะเหมือนการที่เราอะเล่น เรียกว่าเล่นเกมเหมือนกันนะคะทุกคนเราต้องรู้ว่าอันไหนป้ายอะไรยังไงนะคะเวลาการปฏิบัติตัวในการขับขี่นะคะซึ่งมันมีความปลอดภัยจากไทยมาก จากใบขับขี่ของเราเรียกว่า เบบี้ไปเลยทุกคนมันเทียบอะไรกันไม่ได้แล้วตอนที่เรียนนะคะเราก็จะรู้สึกว่าที่เขาบอกว่ามันเป็นใบขับขี่ ทองคำฝังเพชรอะมันจริงๆมันได้ยากจริงๆกว่าเราจะผ่านทฤษฎีกว่าเราจะผ่านการปฏิบัติซึ่ง ที่เยอรมันเนี่ยนะคะเวลาที่เราจะสอบใบขับขี่นะคะเราต้องไปเรียนที่โรงเรียนนะแล้วก็มีการเทสว่าเราจะขับได้ถูกต้องหรือเปล่าการปฏิบัติตัวในการขับขี่การมองกระจกการมองข้ามไหลนะคะมองข้ามไหลเวลาที่เราจะเลี้ยวอะไรประมาณนี้นะคะมันมีหลายอย่างมากมายซึ่งมันไม่สามารถอธิบายได้หมดในคลิปเดียวนะคะแต่วันนี้เราจะมาพูดเรื่องว่า ที่เยอรมันนะคะ คนเข้ามาเยอะมากนะคะ เขาก็จะมาเรียนแล้วมันก็จะเป็นแบบว่าคนที่อายุน้อยๆอ่ะสำหรับคนที่เขาแบบเรียกว่า หนีอพยพเข้ามาเนี่ย จะดีมากเลยนะ เขาก็จะไปเริ่มจะไปหาที่เรียนน้ำเห็นแม่ของเด็กคนหนึ่งที่ มีลูกเขาอะมาเรียนที่โรงเรียนอนุบาลของนิชาเนี่ยนะคะ นางน่าจะได้สามีเป็นคนเยอรมัน แต่ว่านางเป็นคนน่าจะเป็นมุสลิมนะ นางโพกหัวมา แล้วนางก็ไปเรียนน่าจะเรียนต่อปริญญาโทหรือปริญญาตรีก็ไม่รู้แต่เพื่อนน้ำอะคนที่เป็นคนสโลวาเกียเนาะเขาก็เรียน น่าจะเรียนต่อเรื่องเกี่ยวกับ ไม่รู้ว่า Ausbildung หรือว่าอะไรนะคะเขาก็ไปเรียนมาแล้วก็ ค่อนข้างที่จะแบบพวกนี้จะ active มากเลยน้ำเห็นแต่ละคนคนเช่าบ้านน้ำเหมือนกันนะคะ มาไปเรียนนะคนซีเรียนะทุกคนคนซีเรียนะคะไปเรียนต่อแต่สำหรับคน Deutsch นะมีคนเช่าอีกคนหนึ่งข้างล่าง นะคะก็คือว่า ไม่ได้ไปเรียนค่ะ <laughs> ทำงานอยู่อายุ27 28นะคะเขาก็ไม่ไปเรียนแล้วเวลาเราพูดอะไรเวลาเราพูดภาษาอังกฤษอ่ะก็ไม่ได้แต่เขาอ่ะแต่คน Deutsch อ่ะไม่เท่าไหร่แต่คนต่างชาติอ่ะเขาจะชอบแบบ เหมือนมาดูถูกน้ำอะซึ่งน้ำก็รู้สึกว่าเอ้ยมึงก็คนต่างชาติเหมือนกันทำไมต้องดูถูกด้วยอะไรประมาณเนี้ยมันจะสามีเขานะสามีเขาซึ่งมาอยู่ทีหลังนะคะเขาบอกว่าเธอเนี่ยพูดภาษา Deutsch ไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยตอนนั้นนะภาษาน้ำยังไม่เก่งไงทุกคน เธออะแบบ sehr schlecht Deutsch Sprache อะไรประมาณเนี้ยซึ่งแบบน้ำแบบ down มากอะน้ำก็บอกแฟนน้ำดีนะแบบ น้ำก็บอกแฟนนั้นน้ำว่าเออเขาดูถูกน้ำขนาดนี้นะเออว่าน้ำอะพูดไม่ได้อะไรเงี้ยแต่เขาอะพูดภาษาอังกฤษไม่ได้อะไรเงี้ยพูดได้แค่ yes no okay อะไรเงี้ยคือตอบแล้วเวลาน้ำพูดภาษาอังกฤษอะก็คือไม่ได้เลยไงแต่เขาอะมาดูถูกเราว่าเราอะแบบ sehr schlecht แย่มากภาษา Deutsch ของเธออะไรประมาณเนี้ยคือน้ำพยายามอธิบายใช้ Google Translate คือพยายามทำทุกอย่างอะ คือแฟนน้ำรู้สึกว่าถ้าเกิดไปคุยกับเขาแล้วรู้สึกว่าแฟนน้ำอาจจะอ่อนข้อให้เขาไงน้ำก็เลยพยายามที่จะคุยเองแฟนน้ำก็เลยบอกว่าให้น้ำอะ manage เองในการที่จะคุยกับคนเช่าแต่ทีเนี้ยตอนเนี้ยคือน้ำไม่ได้ปล่อยให้เช่านะคะทุกคน เพราะว่าด้วยความที่ว่า พวกอพยพอะเยอะมากจนกระทั่งแบบว่า ไม่ไหว <laughs> ไม่ไหวจะเคลียร์เพราะว่าเวลาที่เขามาเช่าบ้านเราอะเขาไม่ได้การันตีแล้วเขาไม่ได้สะอาดไงมาจากหลายประเทศใช่ไหมคะทุกคนแล้วเขาไม่ได้หมายอะว่า มันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ เขาสามารถไปได้เลยไปต่อได้ทำยังไงก็ได้ให้เขาอะได้อยู่รอดนะคะ คนพวกนี้ก็จะเข้ามาในเยอรมัน ก็จะมีเงินค่า Wohngeld นะคะ ก็คือเงินสำหรับการที่อยู่อาศัยอะค่ะ แล้วก็มีเรื่องของการ support เรื่องการเรียนนะคะ ตอนแรกอะเขาจะ start Deutsch ก่อนนะคะ ก็ start Deutsch ด้วยการไปเรียน Deutsch ที่โรงเรียน ของน้ำอะไปเรียนโรงเรียนนะคะ ก็มีหนังสือเรียนนะคะ นี่ หนังสือเรียนก็แล้วแต่สถาบันว่าเราอะจะไปเรียนที่ไหน ที่เมืองของน้ำอะมีประมาณ 3-4 โรงเรียนนะคะ น้ำเลือก Inlingua ค่ะ แล้วก็มีโรงเรียน อะไรอีกอะมันมี น้ำจำไม่ได้ แต่ของน้ำเรียนที่ Inlingua นะคะ แล้วคนอพยพอะเขาก็ไปเรียน เสร็จแล้วนะคะ เขาก็ไม่ค่อยตั้งใจเรียนหรอก เพราะว่าเขาไม่ได้จ่ายไงทุกคน รัฐบาลของเยอรมันนี่ค่อนข้างที่จะเอาใจคนที่แบบอพยพมาเยอะมาก ไม่ใช่ว่าเอาใจอะแต่ว่าเงิน support มันมีเยอะสำหรับบางท่านนะคะ เพื่อนๆอาจจะเคยได้ยินได้ฟังหรือได้ผ่านหูมานะคะ บางคนน่ะหนีสงครามมาหนีเรื่องของการเมืองมาจากไทยอย่างเงี้ย แล้วได้เงิน support ที่เยอรมันนะทุกคน เรื่องการกินการอยู่อย่างเงี้ยค่ะเขามา support แล้วตอนแรกอ่ะเขาอาจจะให้เราอ่ะไปอยู่ในสถานที่ของเขา อย่างเช่นค่ายทหารนะคะ ค่ายทหารอเมริกัน นะคะแต่พอ เขารู้ลู่ทางแล้วอ่ะเขาก็เริ่มจะหาแฟลตข้างนอกแล้ว แล้วทีเนี้ยก็ขอ เงิน support จาก Job Center นะคะ จาก Job Center เนี่ยเขาคือน้ำอ่ะ ให้คนเช่าบ้านนะทุกคนรู้ไหมว่าคนพวกเนี้ยเข้าไปเรียนภาษาเยอรมันนะคะ เรียนต่างๆนานาที่ในเยอรมันมี มันเป็นสิ่งที่ดีมากทุกคน ถ้าเกิดใครสามารถเข้ามาได้แล้วมาเรียนนะคะ จบนอกอ่ะมันก็ย่อมดีกว่าจบในไทยอยู่แล้วเนาะเออมันมีดีกรีมากกว่า แล้วทีนี้คนพวกนี้ก็เข้ามาเรียน เสร็จแล้วอ่ะ เรียนได้เรียนฟรี อยู่ก็ได้จ่ายไม่ได้ทำงานก็ต้อง คือไปเข้า กับ Job Center ค่ะ Job Center ก็จะให้เงินมาจ่ายค่าบ้าน ซึ่งเพื่อนๆคิดดูว่าเวลาที่น้ำอ่ะโฆษณาในเว็บไซต์นะคะ เกี่ยวกับการให้เช่าบ้านอย่างเงี้ยน้ำอ่ะหาคนที่เป็นคนเยอรมันนะคะ โดยการ ทำให้ราคามันต่ำ คือน้ำอะต้องการคนที่สะอาด คนที่เขาดูแลบ้านน้ำอ่ะ คือ แบบเช็ดกระจกบ้าง ไม่ใช่ว่า 3 ปีไม่เคยเช็ดเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็มันก็แย่เนาะกระจกน้ำก็จะกลายเป็นแบบ ไม่ใช่กระจกนะ ขอบกระจกขอบหน้าต่างอ่ะมันก็จะกลายเป็นสีเหลืองค่ะทุกคน เนี่ยแหละมันเป็นปัญหา แล้วถ้าเป็นคนเยอรมันน่ะเขาจะแบบว่าอยู่นานอยู่ทน แต่ว่าคนพวกต่างสัญชาติพวกเนี้ยเขาก็จะอยู่แป๊บเดียวทุกคน แล้วมันกลายเป็นว่า เขาอะ 80% ของคนที่เข้ามาสอบถามน้ำว่าDie Wohnung verfügbar นะคะ ก็คือ Wohnung อะยังอยู่ไหม แต่บางทีคนพวกนี้ก็คือแบบเขายังไม่เก่งภาษาไง ในเมื่อโฆษณาของเราอยู่ เขาก็ยังมาถามว่าแบบบ้านของเรายังอยู่ไหมนะคะ เขาก็จะถามแบบนี้ น้ำก็จะรู้สึกว่า เอ้ย แล้วเขาเฮ้ยเขาไม่ค่อยโอเคแล้วแหละ เขาไม่ค่อยเก่ง Deutsch แล้วเวลาพูดอะคนละภาษามันค่อนข้างที่จะยาก คนพวกนี้เขาก็จะ เข้ามาแล้วก็จะไม่เวลาที่เขาเข้าอยากได้แฟลตใช่ไหมคะ เขาก็จะไม่แนะนำตัว เขาจะไม่บอกว่าอะไรยังไงอะไรเงี้ย แล้วอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่เขาจะไม่ทำก็คือใช้ชื่อของเขา ชื่อมันมีความสำคัญมากในเยอรมันนะคะทุกคน ชื่อถ้าเกิดว่าชื่อมันเป็นอาหรับ ชื่อมันเป็นแบบแปลกๆอ่ะไม่ใช่ของคนเยอรมันแท้ๆนะคะ เขาจะ ไม่ค่อยยอมรับนะคะ แม้แต่น้ำเองยังไม่ค่อยยอมรับเลยค่ะ เพราะว่า มันสร้างความเสียหายทุกคน มันสร้างความเสียหายจริงๆ คือน้ำระบมมากกับการให้บ้านเช่านะคะ แล้วเยอะมาก 80% ได้รับเงินจาก Job Center ได้รับเงิน support จากรัฐบาล ซึ่งคนเยอรมันเองนะคะ ถ้าเกิดว่าตอนนี้ ที่ เรียกว่า ตกงาน บางทีนะคะไปมีเอกสารครบอะไรเรียบร้อยนะคะ ไปขอเงินจากAmt นะคะทางเมืองเขาอะค่ะ ก็ยังไม่ได้รับเงินยังไม่ได้รับการตอบรับนะคะ ซึ่งค่อนข้างที่จะยากมากนะคะ แต่ว่า คนที่ อพยพมาเขาก็คงได้ยากเหมือนกัน แต่เขาเพียรพยายามที่เขาจะหาได้ไงได้เมื่อไหร่ก็ช่างได้ แต่อย่างน้อยก็ได้มาทุกคนนี่นะคะ เป็นเหตุผลที่หลายๆคนนะคะ หลายๆสัญชาติเข้ามาอยู่ในเยอรมัน แล้วน้ำจะบอกว่าถ้าหากใครมาอยู่เยอรมันแล้วนะคะ คนอพยพเนี่ย ขอบเยอรมันมันเป็นประเทศที่อยู่ตรงกลางเนาะเป็นประเทศที่อยู่ตรงกลางหลายๆประเทศข้ามผ่านโปแลนด์มา อย่างเงี้ยก็เข้ามาได้เลยโดยที่ไม่มี border ไม่มีแบบ Grenzen เขาเรียกว่าอะไรอะเวลาที่เราผ่านลาวไปไทยใช่ไหม เราก็ต้องตรวจสอบพาสปอร์ตใช่ไหม แต่ที่เยอรมันไม่ค่ะทุกคน ไม่มีนะคะ ไม่มีมีน้อยมากนะคะ คือไม่แล้วบางทีอ่ะเข้ามาทางสวน ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบโอ้ไม่น่าเลยเยอรมันแล้วทุกคนหลายๆคนจะเข้ามาแต่ในหมู่บ้านน้ำอะมันมีอยู่อย่างหนึ่งมันเป็นหมู่บ้านเล็กๆซึ่งน้อยนักที่จะมีคนต่างชาติมาอยู่นะคะมันก็เลยเป็นเหตุผลดีๆที่แบบน้ำอยากอยู่ที่นี่แต่ว่ามองไปมันก็มีคนที่มาเช่าบ้านนะเพราะว่าบ้านที่เยอรมันนะจะแตกต่างจากบ้านที่ไทยเนาะก็คือมีหลังคือหลังนึงอ่ะจะอยู่ได้ประมาณ3ครอบครัวหรือถ้าเกิดว่าท่านไหนต้องการ private นะเนาะเขาก็อยู่แค่1ครอบครัวเนี่ยธรรมชาติวัฒนธรรมของคนเยอรมันอยู่จะอย่างนี้นะคะแล้วที่เยอรมันนะคะเวลาถ้าเราจะไปหาเพื่อนหรือจะไปหาใครเราก็ต้องโทรศัพท์ไปบอกเราก็ต้องเขียนไปบอกนัดกันนะคะไม่ใช่ว่าเราจะไปตอนไหนก็ได้แต่ว่าสำหรับคนต่างชาติแล้วนั้นเขาแบบค่อนข้างที่จะเป็นอะไรแบบว่าเรียกว่าเกาะกันแน่นน่ะเกาะกันชีวิตเกาะกับเพื่อนแน่นเกาะกับกลุ่มแน่นมากทุกคนเวลาที่เราไปสนามเด็กเล่นสวนสาธารณะเนี่ยจะเห็นคนซีเรียคนยูเครนนะคะไปนั่งเกาะกลุ่มกันเป็นสิบๆคนเลยค่ะประเทศเยอรมันอาจจะเป็นประเทศหนึ่งที่หลายๆคนใฝ่ฝันที่อยากจะมาอยู่ด้วยภาวะที่เข้มข้นของเอกสารนะคะภาวะที่เข้มข้นของเอกสารเอกสารเยอะมากค่ะทุกคนแล้วก็การเรียกว่าการ support ค่อนข้างที่จะดีนะคะแต่ว่ามันก็มีข้อบกพร่องสำหรับคนที่มาอยู่นานอย่างน้ำเนาะแล้วน้ำอ่ะเป็นคนดอยแล้วอย่างเงี้ยค่ะน้ำก็เหมือนแบบได้เงิน support แค่ลูกนะคะส่วนบ้านส่วนแบบถ้าไม่ค่อยได้เงิน support อะไรเยอะแยะเหมือนคนที่เขาอพยพมานะเหมือนเขามองว่าเราอ่ะไม่ลำบากบางท่านนะถ้าสมมุติว่าไปขอเงินรัฐบาลแล้วมีบ้านมีรถอ่ะบางท่านเขาอาจจะไม่ให้ก็ได้ในอนาคตอ่ะยังไม่รู้เลยว่าความแน่นอนของประเทศเยอรมันอาจจะไม่แน่นอนแล้วนะคะเราก็เลยมีแผนว่าอยากจะไปอยู่เมืองไทยอะไรประมาณนี้ก็ถึงได้เขียนมาบอกว่าอยากไปอยู่เมืองไทยแล้วแหละนะทุกคนที่เมืองไทยอ่ะมันง่ายเอกสารอะไรมันง่ายขอให้มีไอเดียขอให้มีความคิดที่จะทำนะคะลงมือทำทุกวันน่ะอยู่ที่ไทยอ่ะมันก็สำเร็จนะคะแต่ที่เยอรมันอ่ะถ้าเกิดสมมุติว่าเราคิดว่าเราจะสตาร์ทอัพนะคะเราจะสตาร์ทอัพอ่ะโอ้ยยากมากทุกคนคือเยอรมันอ่ะไม่ได้ support ของคนที่เขาจะ คนบริษัทเล็กๆอ่ะนะคะทุกคนเราก็ต้องดูด้วยนะคะถ้าเกิดว่าเยอรมันน่ะเป็นประเทศที่หลายๆคนใฝ่ฝันแล้วอยากมาอยู่ที่เนี่ยก็ต้องเรียนรู้ว่าเราต้องทำอะไรก่อนเพื่อให้ชีวิตเราดีขึ้นอย่างของน้ำอ่ะน้ำอ่ะเลือกที่จะ ทำงานก่อน ในก่อนหน้านี้เพื่อก่อนที่น้ำจะท้องนิชา น้ำมาอยู่ 3 ปีแรกใช่ไหมคะ น้ำก็เหมือนทำงานออนไลน์นะคะ ก็คือแบบนี่แหละมาไลฟ์สดนะคะ น้ำก็มาไลฟ์สดมาไลฟ์นะคะ ว่าเราทำอะไรอะไรเงี้ยนะคะ ธุรกิจของเราทำอะไรนะคะ ตอนนั้นก็คือน้ำยังบินไปบินมาได้เนาะแต่พอเรามีลูกแล้วมันค่อนข้างที่จะยากแล้วล่ะนะคะ พอหลังๆมาน้ำก็ผ่านแบบไม่ค่อยได้ออนไลน์เท่าไหร่ ไม่ค่อยได้กลับไปเรียนรู้เรื่องของการตลาดเท่าไหร่ แต่ยังมองการตลาดออกนะคะทุกคน แล้วทีเนี้ยพอเราอยู่นานๆไปนะคะ เราก็ต้องเพียรพยายามที่จะฝึกตัวเองอะให้พูดภาษาเยอรมันได้ เพราะมันเป็นทางออกที่ดี มันส่งผลให้เรามีขามีแขนเพิ่มมากขึ้น แล้วเวลาที่เราขับรถเป็นนะคะ เราก็จะสามารถไปไกลได้มากขึ้นทุกคน มันจะมีแบบหมวดหมู่ มันจะแบบทางเรามันจะสะดวกมากขึ้นนะคะ เนี่ยแหละก็ทำทุกอย่างมาแล้ววันหนึ่งน้ำก็ผ่านหมดนะคะ ผ่านหมดแล้วก็มาทำสัญชาติดอยซึ่งถามว่าทำไมถึงทำสัญชาติดอยซึ่งมันอาจจะได้มันได้การ support นะมันได้การ support อยู่ แล้วมันก็เป็นความมั่นคงที่ลูกน้ำอยู่ที่นี่น้ำจะไปจะมาเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ว่าสำหรับคนที่ทำงานในเยอรมันน้ำจะบอกว่า คนที่เป็นฟันเฟือง คนที่เป็นดอย คนที่อยู่ที่ดอยชแลนด์นาน แล้วก็ไม่แบบไม่ท้วงติงหรือว่าไม่ได้เป็นแบบข้อขัดแย้งหรือว่าไม่ได้ทำงานดำอะไรประมาณเนี้ย คือทำตรงๆไปนะคะ เรื่องของภาษีเรื่องของอะไรก็ตามนะคะ เราจะไม่สามารถ follow มันได้ เราแทบจะไม่เหลืออะไรเลยนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆคิดไว้แล้วกัน แต่ว่าเยอรมันเป็นประเทศอย่างแต่ข้อดีของเยอรมันก็มีเยอะนะ น้ำอยากจะบอกว่าเยอรมันเป็นประเทศที่สวยงาม เป็นประเทศที่สงบ ถ้าเราอยู่ใน Dorf อย่างนี้นะ ถ้าเราอยู่ในหมู่บ้านอย่างนี้ แล้วเป็นประเทศที่แบบธรรมชาติ ป่าไม้สวยงาม ถ้าเกิดว่ามันร้อน มันก็ร้อนจริงๆค่ะทุกคน 40 องศา ถ้าเกิดมันหนาว มันก็หนาวประมาณ-10 องศา มันไม่ได้มากจนเกินไป <laughs> เมื่อเราเอามาเฉลี่ยกันกับวิถีชีวิตเราไลฟ์สไตล์ของเรานะคะ แต่ถ้าเกิดเราไปอยู่เดนมาร์ก สวีเดน มันก็คือจะหนาวมากไงทุกคน นอร์เวย์อย่างเงี้ยมันก็จะหนาวมาก มันก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง แต่เยอรมันน่ะพอผ่านหน้านี้ไปแล้ว อย่างหน้า Frühling อย่างเงี้ยค่ะ อุณหภูมิมันก็จะอยู่ประมาณ 10 กว่า ทุกคนน้ำมีความสุขมากที่แบบใส่เสื้อผ้าออกไปเดินแบบอากาศเย็นๆแบบสดชื่นทุกคนอากาศมันดีนะคะแล้วทำให้ปอดเราดีมากขึ้น นะคะปอดเราดีมากขึ้นชีวิตเราดีมากขึ้นทุกคนสังเกตว่าแต่ก่อนนะน้ำมีแบบว่า แต่น้ำอายุเยอะแล้วเนาะมันก็จะมีแบบกระเนาะแล้วคนที่เนี่ยเขาเหมือนแบบ เรื่องพระอาทิตย์อะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะไม่ค่อยใส่ใจเท่าไหร่เราก็เลยกลายเป็นว่า ยิ่งหน้าหนาวอะค่ะหน้าเราขาวมากขึ้นก็จะเห็นรอยกระน้ำเยอะมากขึ้นนะคะแล้วก็มีร่องตรงกลางเงี้ยแต่ว่าน้ำอะ ทำละรู้วิธีทำละให้มันหายไปนะคะก็คือแบบ นวดนะคะทุกคนนวด หายจริงๆ2วันแล้วลองทำแล้วก็เอาแบบว่าเหมือน ที่ สติกเกอร์ทำหน้าค่ะแปะหน้า ดึงขึ้นมาอย่างเงี้ย แล้วทีนี้น้ำจะบอกว่าน้ำเป็นคนที่หน้าไม่เท่ากันข้างนี้จะเรียบกว่าข้างนี้จะเรียวกว่าแล้วข้างนี้จะเยอะกว่าข้างนี้จะมีแบบว่าเนื้อมากกว่าแล้วหน้าน้ำ เป็นคนที่หน้าเบี้ยวอะทุกคน นะคะ น้ำเป็นคนที่หน้าเบี้ยวเวลาที่น้ำแบบ ทำผมอย่างเงี้ยก็คือต้องเอาผมมาปิดอะเพราะว่า มันจะมองเห็นว่าเราหน้าเบี้ยวตรงเนี้ยค่ะมันจะเลยออกมานะแต่ว่าอีลาสติกหรือว่าไอ้ที่แบบว่าทำหน้าของน้ำอะที่น้ำเอามาทำให้มันหายรอยเนี่ยทุกคนมันหายจริงๆแล้วตอนกลับไทยเดือน ประมาณนี่แหละเดือนพฤษภาคมอะน้ำกะว่าน้ำอาจจะไปฉีดไขมันอยู่หน้าอยู่เพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นแบบมันเห็นเยอะอะแบบว่ารอยกระทุกคน รอยกระแล้วก็รอยสิว จากที่เราแบบว่าเหมือนมีสิวเล็กๆอะค่ะแล้วมันก็มีรอยนิดนึงนะคะมีรอย แล้วยิ่งแบบในโทรศัพท์อย่างเงี้ยมันก็มองเห็นเยอะนะคะวันนี้ก็ฝากทุกคนด้วยนะทุกคนเป็นอุทาหรณ์เป็นข้อคิดเตือนใจนะคะถามว่าดีไหมมันก็ดีแหละสำหรับคนที่อยากแต่งงานแล้วก็อยากใช้ชีวิตใหม่ถ้างั้นมันจะเป็นความฝันหลายๆคนเหรอแต่ถ้าเกิดว่าเราเดินไปข้างหน้าแล้วอะถ้าเกิดมันจะมีอะไรผิดพลาดเราอะน้ำอยากบอกให้ทุกคนน่ะเรียนรู้ไว้แล้วก็เดินด้วยขาตัวเองนะคะช่วงนี้มันมีแบบหลายๆคนที่หลอกลวงเยอะแยะเหมือนกันนะคะที่เยอรมันนะบางคนบางทีฝรั่งชวนมาอย่างเงี้ยรู้กันไม่นานเท่าไหร่เขาแค่ลงทุนให้เราลงมาให้เราแบบ ให้เรามาจ่ายค่าตั๋วเครื่องบินมาแล้วก็3เดือนเทก็มีนะคะก็โอ้ ไม่รู้จะทำยังไง มาแป๊บเดียว แต่ว่าผู้หญิงอะก็บางทีก็ร้ายนะ เขาบอกว่า เนี่ยมาหาแฟนอะ 3 เดือน เดือนกว่าแล้วเนี่ย วุ่นวายจังเลย แล้วแบบเบื่อมากเลย อยู่แต่บ้านไม่อยากไปไหนเลย ของน้ำอะ 3 เดือน หม้อข้าวยังไม่ทันดำเลยนะคะทุกคน ก็คือทำอันนู้นอันนี้อยู่บ้านทำอาหารให้แฟนกินนะ แต่บางท่านก็แบบว่า โอ้ ไม่เอาแล้วไม่อยากอยู่ แล้วก็พูดถึงเรื่องเงินเดือนรายได้จากแฟน ซึ่งจริงๆแล้วอะถ้าเรามาอยู่ด้วยกันจริงๆอะ เราจะต้องถามไหมนะคะ บางผู้หญิงไทยบางคนนะคะ หรือว่าผู้หญิงไทยที่น้ำรู้จักอะที่ทำงานมานานแล้วอย่างเงี้ย การกินอยู่เงี้ยเรื่องบ้านช่องอย่างเงี้ยก็เอาจากแฟนนะ เออ แล้วทีเนี้ย หลังจากนั้นน่ะก็คือออกไปทำงานออกไปผจญภัยกับชีวิตแล้วล่ะ เพราะว่าการอยู่บ้านน่ะมันไม่ใช่เรื่องที่แบบน่าแบบหลงใหลมากทุกคน ออกไปทำงานออกไปหาความรู้ออกไปเจอผู้คน ทำงานมาก็เอาเงินส่วนนั้นแหละค่ะส่งกลับบ้านนะคะ น้ำก็เหมือนกันนะคะ เก็บไว้ไว้ใช้จ่ายนะคะ ไว้ใช้จ่ายไว้ลงทุนในเมืองไทยนะคะ แฟนถามว่าเออจะไปซื้ออะไรจะไปทำทำไมอะไรประมาณเนี้ยไม่แน่หรอกชีวิตเรามันไม่มีอะไรแน่นอนนะคะ วันนี้อาจจะอยู่ที่นี่ ถ้าเกิดวันที่ รัฐบาลที่แฟนน้ำตกงานขึ้นมาแล้วบอกว่ารัฐบาลบอกว่าฉันไม่จ่ายเงิน ฉันไม่สามารถจ่ายเงินได้นะ เพราะว่าเธอมีบ้านมีรถ มีเงินสดในธนาคารของเธอ วันนั้นอาจจะเป็นวันที่แบบโอ้ทำไงดีล่ะ นะคะ เราอาจจะต้องมานั่งคิดกันใหม่แล้วแหละว่า บ้านเราจะจ่ายให้หมด หรือว่าเราจะเก็บเงินสดไว้ หรือว่าจะต้องไปลงทุนอะไรอีก ซึ่งเยอรมันน่ะถึงเรามีเงินสดเราจะไปลงทุนอะไรมันก็ยากนะคะ มันไม่มีความแน่นอนแล้ว อย่างปีที่แล้วอ่ะนันมีคนเช่าบ้านน้ำอ่ะสองแฟลตใช่ไหมคะรายได้ 15,000แต่เสียภาษี 3,000 ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบโอ้เยอะเกินไปหรือเปล่านะคะผู้คน ทุกคนก็ต้องมานั่งคิดแล้วแหละว่ามันมีทั้งแง่ดีแล้วก็แง่เสียเงิน support อะไรเงี้ย เรื่องของโรงพยาบาลน้ำก็เคยเล่าให้ฟังแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจที่จะฟังคลิปเกี่ยวกับโรงพยาบาลในเยอรมันนะคะ ก็เข้าไปดูได้ อาจจะไม่สะดวกสบายเท่าบ้านเรา อาจจะเป็นสะดวกสบาย <laughs> หรือไม่สะดวกสบายดี เพราะว่าเวลาที่เราจะไปอ่ะ เราต้องโทรศัพท์ไปก่อนเนาะว่าเราจะไปเวลาไหนตอนไหน กี่วันเราถึงจะไปได้นะคะ ซึ่งต้องทำนัดยาวนานมากค่ะทุกคน วันนี้ก็ขอสวัสดีขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชม น้ำอยากให้ ทุกคนนะคะ คิดดีทำดี แล้วก็ทำวันนี้ให้ดีที่สุด วันนี้น้ำออกมาไลฟ์สด พยายามที่จะไลฟ์ทุกวันหนึ่ง น้ำอยากมีเพื่อน วันนี้น้ำเลิกทำเรียวแล้วทุกคน กลับมาทำ YouTube เหมือนเดิมนะคะ ก่อนหน้านั้นน่ะน้ำไปทำเรียวมา ดูได้ตังค์แล้ว หมื่นเท่าไหร่อ่ะ 15,000 ประมาณนี้แหละค่ะ 15,000 ก็เลยไม่ไหวแล้วค่ะ เพราะว่ามันหลายเรื่องมากกว่าเฟซเอย YouTube นะคะ เพราะว่า YouTube อะเราไม่ต้องไปตอบคอมเมนต์ตอบบ้างก็ได้นะคะ แต่ว่าไม่จำเป็นต้องไปตอบแบบเยอะแยะเหมือน Facebook ซึ่งบางที Facebook ตอบเยอะจนมือน้ำชา <laughs> ไม่ไหวแล้วนะคะ ก็เลยกลับมาช่องเดิมมาทำเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็บ๊ายบายค่ะทุกคนบ๊ายบาย โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ